I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop.
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขายดีเกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็มารีวิว skin ใหม่ Ice Cream Quarry Teeri นะครับผม โมเดล skin เนี่ยสวยเลยนะครับผมเป็นสาวหวานสไตล์น่ารักนะอ่ะมีสีชมพูสีเหลืองสีฟ้านะครับผมก็เป็นแนวแนวแบบอ่าไอศครีมอะเนาะมันก็จะแบบน่ารักน่ารักหน่อยนะครับ ก็ในเกมนี้เนี่ยเรายืนเลนสู้กับเอลสูนะ ปกติแล้วเนี่ยทีรีเนี่ยผมจะไม่ค่อยอัพสองนะ ถึงแม้ว่าสองมันจะชิ่ง creep เคลียร์เลนได้ไว แต่ผมจะอัพหนึ่งมาหนึ่งเนี่ยมันมีดีในเรื่องของการ last creep ครับ และมันก็ trade เลนได้ด้วยนะ เพราะว่ามันจะ slow ฝั่งตรงข้ามเนาะ ก็ช่วยในการ trade เลนนะ เอลสูจะซูมครับตรงนี้ หลบออกมาก่อนครับ เราจะไม่เดินเข้าไปเคลียร์เลนตรงๆนะ เราจะรอแบบอ่ะรอ last creep เอาอะแบบเนี้ยแบบประมาณเนี้ยนะครับผม เพราะว่าเราไม่ได้ยืนเลนชนะเอลสูนะ carry ที่ยืนเลนแล้วไม่ได้ชนะ carry ฝั่งตรงข้ามเนี่ยผมไม่แนะนำว่าให้เคลียร์ creep ไวหรือว่าไป trade เลนนะครับ ตรงนี้ผมพยายามที่จะแย่งปูนะครับ แต่ว่าแย่งไม่ได้ อ่า ตรงนี้คือผมพลาดแล้ว ผมเคลียร์ creep ไว ผมไม่ควรทำเลย อย่างที่ผมได้พูดไป แล้วทุกคนดูนะ ถ้าเกิดเราเคลียร์ creep ไวอ่ะ ข้อเสียเลยคือ creep เราเนี่ย มันจะไปดัน creep ฝั่งตรงข้ามเข้าไป แล้วผมเนี่ยจะได้ creep ไม่หมด มันจะทำให้เงินเราเนี่ย มันจะช้ากว่า carry ฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่อ่า roam หรือว่าป่าหรือว่า mage ฝั่งตรงข้ามไม่มาเนี่ย มันก็จะเคลียร์ได้อยู่นะครับ เห็นป่ะตรงนี้คือผมแบบแอบในเลยนะครับ ผมจะไม่ยอมโดน gank ง่ายๆนะครับ ผมเราจะไม่หิว creep แล้วก็ตายนะครับ เนี่ยเรารอ creep เข้าป้อมแล้วเราก็ค่อยมาเคลียร์นะครับ อ่ะประมาณนี้ แต่ผมเนี่ยไม่สี่เพราะว่าผมพลาด creep ไปตัวหนึ่งนะครับ ก็นี่แหละเป็นหนึ่งเหตุผลนะว่าทำไมถ้าเกิดเราเล่นแพ้เลนเราอย่าไปเคลียร์ creep เราให้ฝั่งตรงข้ามเคลียร์ creep เข้ามาหรือว่าตอนที่ creep จะตายเนี่ยเราค่อยเดินไปลาดเอาจะดีกว่านะครับแต่ตรงนี้เราโดน ลาดมังกร นะคอมันเข้ามาแบบยืนจกกระเป๋าก็ลาดไปเลยทุกคนมีแก๊กแค่ดึงนะ พยายามดู minimap ด้วยว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ไหนกัน เมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดผมไม่ดู minimap เนี่ยผมโดนแก๊กดึงเรียบร้อยแล้วครับ เลือดหลังป้อมนี่ก็สำคัญนะครับผมอย่าพยายามรีบเก็บมากเอ๊ะ เราลืมอะไรไปหรือเปล่าทุกคนเราลืมรีวิวนะใช่ไหมอ่ะเรามาเริ่มดูใหม่ผมไม่ได้สังเกต skill เลยตอนนี้ผมโฟกัสเกม จะเข้าสาระอยู่เรื่อยเออมันเป็นยังไงโอ้โอ้ มองไม่เห็นเอฟเฟกต์ skill เลยทุกคนตอนเนี้ยตอนเนี้ย ขอดูเอฟเฟกต์ อุ้ยเอฟเฟกต์ ulti นี่คือ สวยจัด ใหญ่เวอร์ skill สองกดแล้วก็มีแสงขึ้นที่พื้นครับ และยิงเป็นยังไง ก็ ยิงเป็นเหมือนกงจักรที่เราถือนะเอฟเฟกต์ก็สวยนะครับผมส่วน skill หนึ่งเนี่ย ยังเห็นไม่ชัดนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยผมถูกใจอีกแล้วสิอืม นี่สวยสวยนะสวยนะ skill สองสวยเลยอ่ะ ulti ก็สวย เอ่อ แก creep โดนยิงครับโดนยิงครับกด skill หนึ่ง skill หนึ่งก็เป็นการปากงจักรเล็กๆออกไปนะครับผมสวยอยู่นะครับ ผมชอบตรงที่ใส่หมวกด้วยนี่แหละเออมันดูน่ารักดีนะใส่หมวกอ่ะ เอ๊ผมมองว่าอ่า skin Valor Pass ในรอบนี้นี่ ดูทรงแล้วน่าจะสวยทุก skin นะผมว่า Valor Pass รอบนี้น่าจะคุ้มเลยนะครับ รอเคลียร์ creep ครับผมโอเคแก๊กโผล่กลางแบบนี้เราเดินไล่ได้เลยนะ ได้ ulti เอลสูมาแล้วมีโอกาสได้ป้อมสูงมากแต่เอลสูก็ซูม creep อ่ะอันนี้คือดูไว้เลย เอลสูที่เป็นงานคือเอลสูที่ซูม creep เนี่ยแล้วเราจะเอาป้อมไม่ได้ทุกคน creep เข้าป้อมเนี่ยให้โฟกัส creep เหมือนเอลสูคนนี้นะครับ ผมชอบเจอเอลสูแบบซูมคนน่ะ มันต้องซูม creep นะครับโอ้แย่ละ เอนึกว่าจะโดนดึง mage เขาก็ยึกยักครับเขาก็ไม่กล้าเก็บเลือด เพราะว่านี่เป็นเลือดจากป้อมผม แต่ผมเก็บไว้แล้วกันใครจะเก็บ ก็ไม่น่าจะต่างกันป่ะป้อมพังอยู่ดีป่ะ แต่นาคอยเข้ามาล้วงอะเด้ อย่างนี้สวยนะอย่างนี้สวยนะทางผมเนี่ยสวยทางผมเนี่ยสวยป้อมไม่ยิงไงหิวไง เฮ้ยเพื่อน ชะตาขาดเดินเดินอยู่ตกท่อซะงั้น หายไปเลย ผมสามารถเอาเลสได้ไหมว่าเอนโซอยู่ไกลมากเลย ผมว่าเราตีได้นะ อืม เพราะว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงไว้นานเนี่ย อ่า มันจะเป็นการเสีย เงินเปล่าๆนะครับผม เราเราตีให้คีปมันเกิดใหม่เลยก็ดีนะ ว่าเอนโซเนี่ยเขาไปเล่นบนนานมาก แล้วเขาก็กว่าจะไล่ timing ลงมา เราสามารถช่วยฟาร์มได้เลยนะครับ แล้วเราเป็น carry ด้วยนะครับผม carry เนี่ยที่มันฟาร์ม creep เนี่ยผมว่ามันไม่ผิดนะ ว่า carry มันต้องการเงิน เพราะว่ามันจะต้องแบก แต่ตอนนี้ กดแข็งหลบสิครับ แล้วผมสวนไง แล้วผมสวนไง ไอเรียวมะ ไอเรียวมะตัวนี้ ไอตัวนี้มันห้าวกับ carry โดน โดนไป คุมไม้กินคนดิ ให้ผมวัด ได้แล้วเนี่ยนาคอสคนเนี้ย ไม่น่าจะได้แล้วผมเนี่ยคือน่าจะได้ดึง แหมโอเคดึงไม่โดน กดแล้วกด skill สองก่อนนะ skill สองของเราเนี่ย มันจะทำให้เราวิ่งไวขึ้นด้วยนะครับผม เราไม่กลับบ้านเนาะ เพราะว่าเรามีดูดเลือด ผมยิงได้นะเนี่ย แล้วก็ยืนหลัง creep แล้วก็ยิง ยืนหลัง creep แล้วก็ยิง แล้วแก๊กก็ดึง อ่า วิธีสู้กับแก๊ก อันเนี้ยผม พูดไปหลายคลิปมากวิธีสู้กับแก๊กเนี่ย ยืนหลัง creep สู้ได้ แล้วก็เดินแบบระวังแบบ เดินยึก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 อ่ะ อย่าเดิน อย่าเดินยาว อย่าเดินตรงในลายที่มันเดินปกติ ให้เดินแบบ ระวังดึงอ่ะ ผมว่าแก๊กก็ไม่ใช่ตัวที่ อ่า น่ากลัวขนาดนั้นที่เราจะต้องแบนนะครับผม น่าจะได้ป้อมนะ คือตอนนี้คือผมสามารถเล่น teamfight ได้แล้ว อีลิทที่เล่น teamfight ได้ก็จะเป็น skill สองนำนะ ทำไมผมรีวิวแต่ละเกมทำไมมันดูเหนื่อยจังอะ ทำไมคนอื่นเขารีวิวทำไมมันดูง่ายจัง คือผมนี่เนี่ยจะชนะไหมไม่รู้เกมเนี่ย ตั้งแต่อลิสและคลิปรีวิวคลิปไหนนี่ก็คือรีวิว skin เนี่ยนะ เหนื่อยตลอดเหมือนมาเล่นจริงจังเลยอะ ปกติมันก็ต้องเล่นขำๆไงแต่มันขำไม่ได้อะดิ เกมมันตึงอะขำยังไงออก ช่วยบอกฉันทีแล้วตอนนี้ผมวิ่งมาอยู่เพื่อน ปาติเป็นกำลังใจให้ จะไปไม่ทันแล้วตรงนี้ก็ขอตี ดาร์กเลยแล้วกันครับ อันแน่เขาไม่ให้อะเด พี่ยูเอะคนนี้นี่คือเซาซีมากเลยนะ อันนี้คือ mage ที่เล่นเป็นทุกคน mage ที่เล่นเป็นเนี่ยมันอันตรายสุดๆเลย โคจี้เป็นอ่ะคือ โคจี้ carry อ่ะ ทำไมอ่ะทำไมถึงทำกันแบบนี้อ่ะหืม อย่างว่านะครับตอนเล่น mage ก็ไปทำเขาไว้เยอะอะดิ ulti เนี่ยสามารถเช็คพุ่มได้นะครับผม ยืนอยู่ในพุ่มนี่ก็คือเปิดโปงความจริงอ่ะ ยอดนักสืบจิ๋วโคนันไม่ใช่ ไอโคนันได้ไงวะเนี่ย ระวังแก๊กฟิกด้วยนะตรงนี้ขอยิงฟรีหน่อยครับ เดี๋ยวมาเข้ามาแทง โอ้ฝั่งนู้นมันโป๊กันหนักจังวะ <laughs> เรียวมะนาคอสเอลสุยูเอนี่คือโป๊กได้หมด เข้ามาชึบเข้ามาชับ ยิงตู้มยิงต้ามเล่นยากทุกคน ผมจะเล่นเป็นธนูตีไกลนะธนูตีไกลเนี่ยมันจะทำให้เราอ่าหาตำแหน่งยืน ในการยิงง่ายขึ้นนะครับผม แล้วกดตีไกลเรามีระยะยิงที่มันดีเราก็จะยืนยิงได้ดีแต่ตอนเนี้ย เฮ้ย ยูเอนาย จัดหนักดีว่ะทีมนู้นอะ ไปอ่านแน่พี่เอลสุอืมไม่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 ดีไม่ดี ไม่ดีครับ อีกนิดบอกว่าแก๊กสิบเอ็ดล้างโอเค ตอนนี้กันไม่ได้ทุกคนอย่าฝืนอย่าฝืน คือถ้ามันไม่พร้อมก็ไม่ต้องไปฝืนเล่นนะครับ เช็คไหมพุ่มนี้เว้ยเช็คสักทีนึงไป ให้มันชื่นใจอ่ะ มายิงนั่นเออนั่นแหละเออ ให้มันได้อย่างนี้เล่นดีจริงๆ หายหมดครับทีมนู้นล่าสุดนาคอสอยู่ล่างนะ ไปตีคลิป โอเคเพื่อนจะเคลียร์ อาจจะล่อเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องล่อละ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับผม แก๊งโปข้างหลายอุ้ยเอนโซบอกไม่ไหวแล้วเพื่อนเอาเดเราก็ไม่ไหวเหมือนกันเพื่อนได้เวลาปลดปล่อย ได้เวลาปลดปล่อยโอ้โหแต่เลือดผมหายไปกับยูเอ เอนโซพี่ครับสวยงามพี่ชาย กันน็อก สุดยอด เจ๋งมาก ผมดันคลิปล่างเลยแล้วกัน ยูเอนี่เขาโฟกัสผมดีมากเลยนะใน fight อ่ะ คือทีมนู้นก็เล่นกันตึงจัด ทีมเราก็เล่นกันดีนะเออไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ เอนโซอิกนิด โอเมน ตีมี่ ดีทุกคน เกมนี้ มีแต่ผู้เล่นคุณภาพ นานทีจะเจอแบบนี้นะครับ สนุกดีนะครับผมเจอคนที่เล่นดีๆเก่งๆทีมี่ทำอะไรเนี่ยรับมีดเหรอ นาคอสเองโดนนะเองโดนนะเองโดนรีด damage นะ กดนูตีไกลครับกดนูตีไกลครับแล้วยิงฟรียิงฟรีนอกระยะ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 แก๊ก แก๊กแบบ ตัวแตก ไปขึ้นไป ยูเอจะถีบนะครับผมผมไม่สนใจผมโยกหลบผมโยกหลบครับ โอ้โหซามูไรบเนจรเดินมาตรงนี้เรียบร้อย ข้างล่างมีแก๊กกับโอเมน ผมต้องรอตีมี่นะ ผมต้องรอตีมี่ เราทำอะไรไม่ได้ ถ้าเกิดทีมเราไม่ครบเนี่ย พยายามจะออกไปจากนอกบ้าน ยืน safe ไว้ ยืน safe รอเพื่อน ตั้งรับนะครับ เอ้า อู้ พี่หม้อข้าว พี่หม้อหุงข้าวพี่เอาขนาดนี้เหรอพี่ โอ้โหไม่อยากจะคิดถ้าเกิดดึงโดนอะ เป็นศพแน่นอนอะ แอคฟิก โอเคเพื่อนจัดไป ผมหมั่นในตัวนี้มากเลยนะไอเรียวม้าเนี่ย ทำไม skin นี้มันรู้สึกทำให้เรียวม้ามันแอคขึ้นวะ หรือว่า หรือว่าผมโดนมันหนักเกิน มันมาดูจับดงจับดาบทำไมอะทำไมต้องจับดาบด้วยทำไมอะอันนั้นดูดิดิดิ ทำไมหึ โดนก็ไปโดนโดนโดนอะไรเดี๋ยวมีดผมก็มีมีดเหมือนกันนะ เรียกว่าอะไรเนี่ยอันเนี้ยกังหันไม่รู้ไม่ใช่ เรียกอะไรไม่รู้อาวุธที่มันเอาไว้ปาชูริเคน ปะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ โอ้ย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  มีการดูอยู่ตรงกลาง เอาเอลสูไปก่อนเลยครับผมตรงนี้เรียวมะไม่ใช่เรียวมะดิโอเมนจับตัว มาจกกระเป๋าใส่ผมแล้วผมตายไปเลยอะดิเฮ้ยเฮ้ย อ้าว เออมาดิเย็นโตผมก็เอาเหมือนกันพี่ชายใหญ่เฮ้ยเพื่อนเรามาอยู่ เพื่อนครับเพื่อนครับมาแล้วครับมาแล้วครับพี่ มาแล้วครับพี่เอามาให้ตายครับพี่กูมันจะเถียงผมด้วยเดี๋ยวมะจกกระเป๋าเหรอไม่ใช่จกดาบ มันเอาผมล้มเลยว่ะ โอ้โอ้ยูเอะ กดออก กดออกเลยดิมัน โอ้ยไม่ได้ยิงเลย โอ้ยเอ้ยป้อมกลางป้อมกลางเพื่อนขอโทษแล้วกันไปแล้วผมไปการคลิปก่อน อ่า ยิงยากมากนะ เอาจริง คือจะยิงฟรีๆก็เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวซูมเดี๋ยวดาบมาเดี๋ยวฟันมาเดี๋ยวพัดลอยมามัน แค่อยากกดออกเกมอะเอาคือเอาจริงนะ ใครเห็นก็อยากกดออกอะ ผมก็กดออกคนแรกเลยแต่กดไม่ได้เดี๋ยวทีมด่าใจต้องสู้นะครับผม ขำๆขำๆนะครับอย่าซีเรียสอย่ากดออกเด็ดขาด ผมพูดขำๆนะเออบางทีช่องเราบางคนซีเรียสนะครับ โอ้ผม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 ไม่สามารถกันได้ ดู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 น้องคนนี้ดูน้องคนนี้ดูน้องคนนี้ ให้มันได้อย่างนี้เออเอาสิ ดูเลือดโว้ย ทำไม skill อยู่นั่นแหละ ผมขึ้นมาเป็นดาบแดงนะในชิ้นสุดท้าย ว่าต้องฟิกว่ะต้องฟิกเอาซะหน่อยว่ะเอาอีเข็ด นี่เป็นไงโดนสวนบ้าง ว่าต้องกลับไปการบ้านนะดิตอนนี้ทันหรือเปล่า เดินตายหมดเลยทุกคน ผมยังมีธนูตีไกลที่ยังไม่ได้กดนะ ผมยังมีธนูตีไกลที่ยังไม่ได้กดแล้วกดเลยกดเลยแล้วยิงแล้วยิงแล้วยิงอ่ะ แล้วยิงต่อทุกคนเห็นเอลสูไหม เอลสู เอลสูโดนเฉียวเอ้ยยังไงพี่จกกระเป๋าจกกระเป๋าเหรอเราอ่ะหืม จกกระเป๋าแอคเข้ามาเป็นไงโดน ทำทรงทำแบบเออใช้สตรงสแตนในการฟันจกกระเป๋า ในสงครามนะเพื่อนมายืนจกกระเป๋าอะไร โดนกังหันผมก็ไปดิกังหันน้ำด้วย เคลียร์เคลียร์เคลียร์ครับเคลียร์ครับสิบแปดนาทีนะเกมเนี้ยจบวันไหนยังไม่รู้เลย ผมขึ้นไป Slick Sting แล้วกัน Slick Sting เนี่ยเราสามารถออกมาแทนบูทได้เพราะว่า Slick Sting เนี่ยมันให้เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ให้เพิ่มความเร็วโจมตีด้วยแล้วก็เพิ่มขีด้วยนะครับ ออกมาแทนบูทได้แต่ก็ไม่ได้วิ่งไวกว่าบูทนะ แต่ออกแทนกันได้ครับ หรือชิ้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นอ่าขวาน slow ก็ได้นะครับขวาน slow ก็จะช่วยเพิ่มเลือดนะครับให้เราแบบช่วยรับ damage poke นะไม่ตายในชุดเดียวนะครับแล้วขวาน slow เนี่ยทำให้ฝั่งตรงข้ามเดินช้าลงแล้วเราเดินไวขึ้นนะขวาน slow ก็เป็น item ที่น่าออกเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวขอใช้ลองใช้ Slick Sting ก่อนนะ ออกมาแล้วทุกคน วันจริงๆโดนนู่นโดนนี่ไปหมดเพื่อนรับเลนบนกันปะ กันให้กันเนาะหรือปล่อย เทไปกันละ ซึ่งผมเป็น carry ไงทุกคนเออผมเป็น carry ผมก็ต้องอยู่เล่น fight นะมันไม่ใช่ คนที่จะต้องไปคอยรับ creep นะครับ เข้างบนมีการโซโล่เกิดขึ้น แล้ว ได้ไหมไม่รู้อะ แต่ผมอยู่ตรงนี้ก่อน รอเคลียร์กลาง กูจะได้ด้วยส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 วย สวยครับสวยครับ เอาไม่ ไม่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 ใช่แล้วตรงนี้ผมผมโยนว่ะทุกคนผมขอโทษ ไปแล้วเพื่อนเป็นกำลังใจให้อยู่ห่างอย่าห่วง มาอยู่นะ นี่ผมฟิกเอาได้นะกดทูตีไกลโอ้โหเคียว ไม่ไม่เพื่อนไม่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  แอคจ้า อ่า ยากจัง ยากจังครับ ยากจังเลยครับเกมนี้ชัยชนะยังไงเนี่ย โอ้ หาลักช็อตอะพี่โกงพลิกเกม ไม่ ช็อตชนะ fight อะ ตอนนี้เกมเราก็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 ว่าตามได้นะเพราะว่า ยีฟเนี่ยมันดันหน้าบ้านเราตลอดเลยอะ แม้ว่าสกอร์จะเท่ากันแต่เกมก็สูสีแหละเออ มาดิ ป่าผมก็มีดีเหมือนกัน เกตจำนงแห่งดีอ่ะ อังกี้ดีเอนโซ เคลียร์กลางก่อนเลยครับ ทีรีนี่คือ late game นี่ชิวๆเลยนะเคลียร์ creep อะ ว่าทีรี skill สองอะคือมันชิ่งไง ตอนนี้เพื่อนบวกกันแล้ว เพื่อนบวกกันแล้วครับ กดหนูตีไก่แล้วยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปเจ็บหมดแล้วเจ็บหมดแล้วเพื่อนมันเจ็บหมดแล้วมันเจ็บจริงๆ แต่มันไปต่อไม่ได้แล้ว มันไปต่อไม่ได้แล้วครับ เฮ้ยแก๊กแก๊กอย่าอย่าเลย เหมือนมาเลย เอนโซบอกว่าใจเย็นดิ ก็ก็น่าจะถูกที่เอนโซนะถ้าเกิดเอนโซอยู่ เอนโซเขาเคลียร์เลนบนอยู่นะครับ มือที่ไรไออุ่นตรงนี้ ใจเย็นเท่ากับอะไร กับโดน เฮ้ยผมสามารถ เอาเลสบังแล้วตีได้นะแต่ ไม่ได้เขาดึงไปแล้ว เราสามารถตีเลสทะลุไปหาคนในพุ่มได้นะครับเมื่อกี้นี้ที่ผมจะสื่อ ก็เห็นใช่ไหมเห็นดิ โอ้เสียก็อตสเลเยอร์ เป็นเรื่องแล้วไงนายท่าน อ๋อเป็นทอยมานะเพราะว่าผมรู้สึกว่า ไม่ค่อยชอบยูเอสักเท่าไหร่เลยไม่ปลื้มเลย เล่นขวานก็ได้ปะ แต่ก่อเกิดก็ดีนะ ก่อเกิดมาก่อนเนาะ ไม่ใช้แหละตรงตรงนี้ทุกคน มันจะได้ใช้แล้ว อ่า เป็นธนูดูดเลือดแล้วกันนะ ว่าตอนนี้เราต้องรับเกมโถมเขา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรากดดูดเลือดแล้วเรารับโถมก็น่าจะดีเหมือนกัน แอคจะฟิกดูดถ้าทำแบบเนี้ยอย่าเข้าไปหลงกลมาเด็ดขาด ผมพูดแค่นี้แหละ เอลสุสูงไม่เลิกจริงๆดึงแล้วครับดึงแล้วครับผม ตรงนี้ต้องเป็นดูดเลือดจริงๆเพราะว่าเราจะต้องรับคีปนะครับ คือการใช้งานมันคนละแบบเลย กับตีไกลกับดูดเลือด แต่เดี๋ยวตอนนี้ขอโฟกัสไฟก่อน เอาแก๊สก่อนเอาแก๊สก่อนครับเอาแก๊สครับลูดลูดมันลูดมันลูดมันเอามันให้ตาย กดดูดเลือดใหญ่กดดูดเลือดใหญ่ไว้ก่อนเลย โอเค คือการใช้งานของดูดเลือดใหญ่เนี่ยคือมันจะทำให้ตัวของทีรีเนี่ย มันบูได้ครับมันสามารถเข้าไปยืนยิงยืนแลกได้เพราะว่าเรากดดูดเลือดใหญ่แล้วก็สู้ไง แต่ถ้าเกิดเป็นธนูตีไกลเนี่ย มันเอามาเล่นในจังหวะแบบเล่นไฟนะครับผมเล่นไฟหาตำแหน่งยืนยิงแล้วก็ยิงไกลๆแบบยิงเข้าไปนะครับผม แต่ถ้าเกิดแบบ เกมที่เราจะต้องรับคีปเยอะๆอย่างเงี้ยเราจะต้องเสียเลือดเนี่ยก็ผมว่า late game เนี่ยเป็นธนูดูดเลือดเนี่ยผมว่ามันน่าจะดีกว่านะครับผมก็เลยขายทิ้งนะ เอลสุ ถ้าผมยิงไม่ได้ เขาไม่มีแก๊กนะทุกคนเขาไม่มีแท้ง เอ้ยจับได้จับได้จับได้ ส่งอติไปกำลังใจไปให้แล้ว ผมกำลังวิ่งอยู่ วิ่งช้ามาก วิ่งช้ามาก ถึงไฟแล้วแต่ว่าเพื่อนตายแล้วอะดิ ให้สุมาเหมือนกันนะ ดูเลือดครับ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 ผม พี่แก๊กยังไงพี่แก๊ก เอาป้อมก่อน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 ครับ กดดูเลือดกดดูเลือด โยกออกมา อูยังตาย ปืนแล้วยิง ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอเคได้ป้อมแล้วคนมาสอง ตายอยู่ ก๊อตตัวนี้นี่เสียไม่ได้โอ้เกมนี้มัน โคตรสูสีทุกคนดูมาแหลกดิ เอ้ยพี่เลี้ยว อุ้ยแก๊กมันจะดึงผมมาดิ หลบก่อนผมฟรีอยู่นะไฟนี้ผมฟรีอยู่ผมฟรีอยู่ครับผมฟรีอยู่ครับ ผมกำลังยิงอยู่ผมกำลังยิงอยู่ครับ เอาอีกเพื่อนเอาอีกเอาให้หมดเออ ไอสวย <sighs> สักทีไปยังไงตรงนี้ ดาร์กไหม นาคอสอ่ะจะมาจากทางเลสนะทุกคนถ้าเราดูจาก minimap ล่าสุดอ่ะ นาคอสมาอยู่แถว blue เราอ่ะ มันมีโอกาสที่จะอ้อมเดินไปทางเลสได้นะ โอเคแล้วตีมี่ไปดักสวยครับ โอเค อ่ะทุกคนเห็นปะนาคอสมันอยู่ตรง blue นะ คือมันคือมันสามารถอ้อมมาได้เห็นปะถ้าเกิดเราจำเราจำตำแหน่งคน จากใน minimap อ่ะเราจะอ่านได้ว่าเขาจะมาจากทางไหนเขาจะไม่มาจากทางบ้านเขาแน่นอนเขาจะมาจากทางเลสเรานั่นแหละนะครับ นาคอสจะเอา blue แล้วตรงนี้ก็ก็อ่านไม่ยากครับ เพราะ blue ขึ้นเนาะ ทีมก็โถมเข้า blue ไป อ่ะผมคือผมจะพิมพ์ว่าเลน แต่มันเลยเพื่อนไม่รู้เพื่อนเข้าใจหรือเปล่า ซึ่งผมพิมพ์ไม่ถนัดมากๆเลนถ้าเกิดเป็นเลนอ่ะเพื่อนเข้าใจเลยว่าให้ให้ทำเลนผมว่ามันน่าจะเข้าใจแบบไม่ยากนะ อ่าเราดันคลิปล่างแล้ว เราไปเล่นกลางกับบนก็ได้นะครับ ยูเอ ulti แล้ว เขาจะไม่มี ulti อีกประมาณสิบกว่าวิ แก๊กดึงแล้วอ้าวแก๊กดึงแล้วงี้ผมผมฟินดิผมฟินดิ เสียดึงให้ผมเหรอให้ผมเห็นใช่ไหม อย่าดึงให้ผมเห็นเรียวม้าเจ้านะอ่ารู้รู้น่ะรู้น่ะพร้อมที่จะตั้งรับพร้อมที่จะตั้งรับอยู่แล้วเรียวม้าเองจะรอไต่คลิปเข้ามาใช่ไหมล่ะ กดตะกิวสองแล้วยิงกดดูเลือดใหญ่กดดูเลือดใหญ่อู้ตรงนั้นหายสามเอาละเอาละเอาละทุกคน mega kill หรือเปล่า ใช่ไหม พูดไปตรงๆเลยดีกว่าว่าใช่ ใช่หรือเปล่า อ่าแล้วเป็น mega kill เอาผมจบเกมแบบสวยงาม อ่าชื่นใจครับผมถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะ ก็ได้คลิปรีวิวสวยๆนะครับ มาให้ทุกคนดูและเกมนี้ผมบอกเลยว่า โคตรจะมันน่ะ มันมากอ่ะ ผมเล่นยังมันเลย กดดูล่ะ มันมากครับผมแน่นอนกดไลค์ด้วยนะครับ <laughs> โอเคก็ เอ็ม วี พี นะครับผม Megakill ครับแบบสวยๆ ก็เดี๋ยวมาดู damage แล้วกันว่าเกมนี้ผมจะทำ damage ไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ อืม ทีนี้แบบน่ารักมากเลยนะ ยี่สิบ kill damage สามสิบแปดครับแล้ว damage ไปสิบหก ผมไม่ผมดูรับเยอะแต่มันแค่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะผมโดนนู่นโดนนี่อยู่นะ ยี่สิบ kill ครับกับเจ็ด assist ที่ยศเต็มไหล ยาวมายันขาเนี่ยยศเนี่ย <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของทีรินะครับ เป็น skin ที่สวยมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์หรือว่าโมเดลตัวละครนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับ และใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมการที่คุณกดไลค์การที่คุณช่วยกันคอมเมนต์เนี่ย คือมันเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป มากเลยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
I can hold my own. See how much I've grown. Better off alone, baby. I don't need all.